สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทรประภาศรีโสภา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษดามาคำเสียงอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยานุสราบุญถาวรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุตินันท์กาลาลันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
วันนี้เราจะมาร้องเพลงค่าน้ำนมค่ะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอระเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายผมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ควรเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ขอบคุณค่ะ